เฮ้ยจะยิงหัวอย่างนี้เลยเหรอว่าอักเสบเลยเนี่ย
ผมก็เซียนเหมือนกันครับ และนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับผมกับ GarnierMen Present Free Fire in Real Life นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณดีดขนาดนี้วันนี้คือตั้งใจมาฆ่ากันเลยเหรอฮะ
ขอให้ได้เล่นเถอะเกมนี้แต่งเต็มมานี่ยังไม่ได้เล่นเลยป่ะคุณเอ้ย สาธุ
ต้องให้เกียรติชุดบ้าง งั้นเดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ ไปดูกติกากันเลยครับ
เกมที่ 3 ซัดสิวให้สิ้นซาก เกมนี้มีเวลาไม่จำกัด แต่ทำยังไงก็ได้เพื่อเข้าไปชิงการ์นิเย่เมนแอคโนไฟที่อยู่กลางสนาม ใครหยิบก่อนเป็นฝ่ายชนะ โดยมีอาวุธให้ใช้ไม่จำกัด ซึ่งผู้เล่นที่ถูกยิงต้องรออยู่กับที่ให้เพื่อนในทีมนำการ์นิเย่เมนแอคโนไฟที่สะสมไว้ตั้งแต่ด่านแรกมาส่งให้เพื่อนเพื่อคืนชีพภายใน 10 วินาที หากไม่สามารถคืนชีพได้ทันเวลา ผู้เล่นที่ถูกยิงจะต้องออกจากเกมไป
บอกแย่
แต่งตัวทั้งวันเลยเนี่ย
ดูชุดกูทีนี้กูเต็มมันเลยนะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูเสียสละให้มึงเอง
เฮ้ยเพื่อน
ขี้เกียจหรือเปล่าแน่นอนเพื่อน
มึงรักกู
เปล่ากูไม่
เดี๋ยวอยากเล่นอยากเล่น
กูรู้กูอยากเล่น
เออกูมาเต็มขนาดนี้กูต้องเล่นได้แล้วพร้อมลุยเว้ย
ข้าวมาเตก็จัดมาเลยครับเบิ่มๆครับเกมนี้ครับเกมสุดท้ายเอาละครับใครจะเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนคุณต่อเลงแล้วฮะยิงเข้าไปเลยครับโอฮาน่าโอ้ยโดนยิงกันใหญ่เลย ตอนนี้นะครับคุณอิสระกลาด เต็มๆครับโอ้ยหงายท้องแต่ว่าต้องฮิวภายใน10วินาทีนะด้วยการที่เยเมนแอคโนไฟนะครับอ๋อระวังนะครับระวังหมดนะครับไม่ได้ฮิวเพื่อนนะครับเอายังไงดีครับโอฮาน่าแก้เกมยังไงดีวิ่งกันหัวซุกหัวซุนเลยครับตอนนี้ทีมรับทรัพย์สาดยิงอย่างเดียวตอนนี้ โอฮาน่าเอาบ้าง ไปเองเขาให้โอ้โหล้มไปเลยครับ ต้องฮิวกันนิดนึงครับด้วยการเยเมนแอคโนไฟนะครับเสียไป1หลอดคุณอาร์มนะครับกับชุดเรชคัทเนี่ยโอ้โหที่นอกจากเท่แล้วนะฮะก็ยังพลิ้วอีกต่างหากในการเดินโดนตายไปเลยนั่นไงล่ะ
ขอให้ได้เล่นเถอะเกมเนี้ย ขอให้ได้เล่นเถอะเกมเนี้ยแต่งเต็มมานี่ยังไม่ได้เล่นเลยพวกคุณนะ
โอ้โหคุณต่อแม่นเหมือนจับวางจังหวะนี้คุณต่อรีบวิ่งจะไปคว้าการนิเย่เมน
โอไมวะโมชินเดรุ
โบะเข้าให้เต็มๆครับหงายท้องต้องฮิวกันทั้งคู่เลยครับทีนี้ใช้ไปแล้ว2หลอดทั้ง2ทีมนะครับโอ้โหหัวหน้าทีมทั้ง2ทีมก็จะ เอาฝืนขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นะครับทั้ง2ทีมเริ่มใกล้เข้ามาในการเย่เมนกลางแมปแล้วนะครับต้องรีบแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายที่ขวาก่อนคุณต่อเริ่มวิ่งไปจะเป็นคุณต่อหรือจะเป็นคุณอาร์มที่ใกล้ที่จะคว้าการเย่เมนแอคโนไฟ โอ้โหคุณต่อแล้วก็คว้าทันทีกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปเลย
นี่คือชัยชนะอย่างเป็นทางการของทีมรับทราบครับผม เย้
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ
ยอมรับในชุดคุณครับ
ดีใจด้วยครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณครับ
พวกเรากลับบ้า
คุณเห็นสไลเดอร์นั้นไหมฮะ ทีมแพ้ต้องมีบทลงโทษนะฮะ อย่ามาทำไก่สือครับผม เรียนเชิญทุกท่านครับ โอฮาน่าทั้งหมดครับ ที่ลานสไลเดอร์ครับ
ไปโอเคพวกเราไป
ผู้แพ้ครับก็ต้องเจอแบบนี้ มิสเตอร์เรดนะครับ
เชิญครัชมิสเตอร์เรส เท่หน้าลง
กูจะเอาเท่ๆให้หน่อย เฮ้ยที่เหลือระวังนะมันลื่น
ธรรมดาแล้วกันเนาะ แม่หนูขอโทษ
เอาห่างกันที่ผายเลย
เอาใหม่เอาใหม่
งาน
ขอบคุณการ์นิเย่เมนแอคโนไฟสำหรับภารกิจสุดมันทั้ง 3 ภารกิจนี้ครับผม
เมื่อกี้นี้ล้างหน้ามา ตอนนี้นะสดชื่นเลยว่ะ
เห็นไหมฮะ ไม่ว่าเราจะเล่นเกมในบ้าน หรือว่านอกบ้านแบบนี้นะครับผมยังไงเราก็ต้องเจอกับปัญหาความมัน สิ่งสกปรกต่างๆนะฮะซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดสิวทั้งนั้นดังนั้น เราต้องมีตัวช่วยที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือ GarnierMen AcnoFight นะฮะที่จะมาช่วยเราในการซัดสิว แล้วก็กำจัดแบคทีเรียได้ภายใน 10 วินาทีนะครับผมและสุดท้ายนะฮะที่ผมอยากฝากทุกคนไว้จริงๆ เพราะว่าไม่อยากให้พลาดนะฮะตอนนี้ GarnierMen AcnoFight นะฮะจัดโปรโมชั่นสุด Exclusive กับ Free Fire นะครับผมนั่นก็คือซื้อวันนี้นะฮะผมมีสิทธิ์รับไปเลยชุดสุดเท่นะครับผม Red Crush ไปใช้กันในเกม Free Fire ได้เลยนะครับแบบที่พี่อาร์มโอฮาน่าใส่อยู่นี่เลย
แต่ไม่เละขนาดนี้นะ
ท้ายที่สุดนี้เลยนะครับผมยังไงก็อยากจะขอบคุณนะครับผมทั้งคนดูขอบคุณพี่ๆทางทีม RUBSARB นะครับผมขอบคุณพี่ๆทีมโอฮาน่าด้วยนะฮะ ครับแล้วครั้งหน้าเราเจอกันครับ